คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นสิบล่าง มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่สองนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อนำเอาไปเทียบเลขได้เลยนะครับ โดยสูตรนี้สถิติที่เราดูกันมาก็คือยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดงวดนะครับ ยี่สิบเจ็ดงวดลบห้านะครับ ก็มาดูวิธีการคำนวณกัน เราเก็บสถิติกันไปเรื่อยๆ
หกมีนาคมครับ สิบหกมีนาคมที่ออก แปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง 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 หนึ่ง เก้า นะครับ เราใช้ในส่วนหน่วย สิบ ร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ ก็เป็น ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์ตรงนี้ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์อีกครั้งนึง อันนี้ศูนย์คงที่นะ แล้วก็ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้า ห้าบวกสี่คงที่ได้เก้า เก้าบวก เก้าบวกสี่คงที่เป็นไม่เก้า เก้าบวกสองคงที่ครับ เก้าบวกสองคงที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหกคงที่เป็นแปด ได้ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับ ในส่วนของหลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างเรามาดูนะครับ หลักสิบล่างครับ เลขศูนย์ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เราโฟกัสที่หลักสิบล่างนะ ต่อมาหนึ่งเมษายนหนึ่งเมษายนหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด ครับเราดู ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด นะครับ เลขห้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ หนึ่งหกศูนย์สองแปดสองแปดสามเก้า หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า ครับ หนึ่งหกศูนย์สองแปด หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า เรามาดูนะ หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า นะครับ เลขหนึ่งครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ แถมมาหลักหน่วยล่างด้วยนะครับ สองพฤษภาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ สองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์ สองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์ ครับ เรามาดู สองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์ นะ เลขหนึ่งครับเข้าตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ ห้าศูนย์สี่หกสองสามหกสองเจ็ดสามศูนย์ห้าศูนย์สี่หกสองเจ็ดสาม นะครับ เลขสี่ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้านะครับเรามาดู สิบหกมิถุนายนสิบหกมิถุนายนครับ เลขหนึ่งครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่าง นะครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ สิบหกมิถุนายนหกสี่นะครับคำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้าครับเรามาดู หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้าครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างแถมมาในหลักหน่วยล่างด้วยนะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับเลขเจ็ดครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับแถมมาในหลักหน่วยล่างด้วยกลับมาครบสองตัวล่างนะครับ สิบหกกรกฎาคมหก สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับคำนวณในส่วนของสิบล่างได้หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้าครับเรามาดู หนึ่งหกศูนย์สาม หนึ่งหกศูนย์สามแปดสองเก้า หนึ่งสิงหาคมออก ออกอะไรออกหกเก้า หกกับเก้าเลขหกมาหลักสิบล่างและแถมมาในหลักหน่วยได้หกเก้าครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดนะเรามาดูครับ ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับเลขสองมาหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ สองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์ สองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์นะครับ เลขเจ็ดครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับเลขเก้ามาหลักหน่วยล่างการมาสองตัวล่างครบครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ สี่เก้าสามห้าหนึ่งหกสอง สี่เก้าสามห้าหนึ่งหกสองครับเรามาดู นะครับ เลขเก้าครับเข้าไปตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับคำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้หนึ่งหกศูนย์สองแปด หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้า หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้าครับเรามาดูหนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ เลขแปดกลับมาตำแหน่งของสิบล่างเลขสามมาหลักหน่วยล่างครบนะครับสองตัวล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับคำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้สี่เก้าสามห้าหนึ่งหกสอง สี่เก้าสามห้าหนึ่งหกสองครับเรามาดู สิบหกตุลาคมหกสี่ออกอะไร ออก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างออกสามแปดหลักสิบล่างคือเลขสาม มาหลักสิบล่างครับ เลขอ่าเลขสามมาหลักสิบล่างนะต่อมาครับเรามาดู สิบหกตุลาคมหกสี่ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับ หก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกห้าคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองตรงนี้เป็นสาม สามบวกหกคงที่เป็นเก้า สักครู่ครับ เป็นเก้านะครับเก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหกคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้สองเจ็ดหนึ่ง สามเก้าสี่ศูนย์ครับสองเจ็ดหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์เรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ออกศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้าครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกศูนย์คงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ดได้เก้าสี่แปดศูนย์หนึ่งหกเจ็ด เก้าสี่แปดศูนย์หนึ่งหกเจ็ดครับรู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับแต่ว่าในส่วนของจริงๆอ่ะมันมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะแต่ว่าหลักสิบล่างมันไม่มาเลยหลุดครั้งหนึ่งก็คือเราโฟกัสที่เป็นหลักสิบล่างเท่านั้นนะครับ ก็กลายเป็นหลุดครั้งที่หนึ่งนะครับสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับ สองบวกเจ็ด แปดเป็นเก้าได้ผลรวมเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์คงที่ครับเป็นเก้า เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ดได้เก้าสี่แปดศูนย์หกหนึ่งเจ็ด เก้าสี่แปดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดครับ สิบหกตุลาคมสิบหกตุลาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสอง นะครับ แปดสอง อ่ะเลขแปดมาตำแหน่งของหลักสิบล่างเห็นไหมครับ เลขสองอ่ะมาแต่หลักสิบนะครับเพราะมันเป็นสูตรหลักสิบนะ สิบหนึ่งหนึ่งธันวาคมหกสี่ ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างเอาแปดสอง เจ็ด บวกสามเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้า ห้าบวกสิบคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหกคงที่เป็นแปดได้ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปด ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดครับสิบหกธันวาคมหกสี่ออก หกสามเก้าสองสามห้า หกสามเก้าสองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม แปดสาม นะครับเลขแปดมาหลักสิบล่าง สิบหกธันวาคมหกสี่ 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 เก้า บวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด แป๊บนะครับ สิบเอ็ดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวทบไปก่อน อืมเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหกคงที่เป็นแปด แปด แปดบวก ห้า แปดบวกห้าคงที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใส่สาม สามบวกหกเป็น เก้า อ่ะ ได้เดินตำแหน่งของหลักสิบล่างแล้วครับ หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้าครับ หนึ่งหกศูนย์สองแปดสามเก้าครับ เรามาดู สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหกครับ หลักสิบล่างคือเลขสาม ครับ มาหลักสิบล่างแทนมาในหน่วยล่างด้วยกลายว่ามาสองตัวล่างครบเลยครับ แต่โฟกัสที่หลักสิบล่างนะ มันเป็นสูตรเด่นสิบล่าง สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหกครับ เก้า บวกด้วยเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกครับ สิบหกนะ สิบหกบวกศูนย์คงที่ครับเป็นสิบหกใส่หก หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม ใส่สาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปด แปดบวกหกคงที่เป็น แปด บวกหกคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ อ่ะ สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณดับอ่าคำนวณหลักสิบล่างได้หกหนึ่งห้าเจ็ดสามแปดสี่ หกหนึ่งห้าเจ็ดสามแปดสี่นะครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้า นะครับออกแปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า สองเก้าเก้าสองนะครับ เลขไม่ไม่พบเลขเก้าในหลักสิบล่างใช่ไหมครับก็สะดุดเป็นครั้งที่สอง นะครับซึ่งผมได้บอกเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ผมขออนุญาตตามนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะสะดุดเพียงเล็กน้อย ผมใช้ในเทียบกับสูตรอื่นๆนะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับเรามาดูศูนย์บวกด้วยแปดเป็นแปดนะครับได้ผลรวมเป็นแปดนะ ได้ผลรวมเป็นแปด แปดบวกด้วย แปดบวกด้วยศูนย์ แปดบวกด้วยศูนย์ก็ได้แปดครับ ใส่แปด แปดบวกด้วยห้าคงที่ครับแปดบวกด้วยห้าคงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ด บวก เจ็ดบวก สามบวกสี่ที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เป็นเก้า ใส่เก้า เก้าบวกหกคงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้า บวกหกคงที่ ห้าบวกเดี๋ยวก่อนนะ ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ได้หกครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์ นะครับ นี่ครับเลขสาม เลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างแถมมาในหลักหน่วยด้วยนะเห็นไหม ก้าวมาครบเลยแต่ว่าโฟกัสที่หลักสิบล่างคือเลขสาม ต่อมาหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ สี่บวกด้วย หกเป็นสิบได้ผลรวมเป็นสิบนะ สิบ สิบบวกห้าไอ้สิบบวกศูนย์คงที่เป็น สิบใส่ศูนย์ใส่ขาหลัง ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เก้าสิบสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสอง สองบวกหก เป็นแปด ได้หลักสิบล่างครับศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดนำมา ครับหนึ่งมีนาคมหกห้าครับออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออก ศูนย์เจ็ด นะครับเรามาดูนะครับ นะครับศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับเรามาดู อันนี้หลักสิบล่างหลักสิบล่างคือเลขศูนย์อันนี้ตามอันนี้เป็นหลุดเป็นงวดที่หลุดเป็นครั้งที่สามวะอ่าหลุดเป็นครั้งที่สาม นะครับเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตรงนู้นนะโอเคเรามาดูนะครับเรามาตามกันดูศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างศูนย์เจ็ดครับได้หนึ่งบวกด้วยสามเป็นสี่ได้สี่นะ สี่บวกศูนย์คงที่เป็น สี่บวกศูนย์คงที่เป็นสี่ใส่สี่ครับสักครู่ครับ ใส่สี่ขออนุญาตตามนะครับ สี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง โอเคสิบหกมีนาคมครับเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองเก้าศูนย์สามนะครับหลักสิบล่างอันนี้ต้องเป็นหลุดเป็นครั้งที่สี่นะขออภัย เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงอันนี้เป็นหลุดเป็นครั้งที่ สี่นะครับแต่ล่าสุดไม่ได้หลุดนะโอเค
ต่อมาครับสิบหกมีนาคมครับ สามบวกด้วยแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้ผลรวมสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็น สิบ สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองที่ได้สอง สองบวกหกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหกเป็นเก้าใส่เก้า โอเคได้แล้วครับ ต่อมาครับหนึ่งเมษายนหกห้าครับออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองหนึ่งศูนย์เลขหนึ่งมาหลักสิบล่างจริง นะครับมาทั้ง สิบทั้งหน่วยเลย ต่อมาครับหนึ่งเมษายนครับเก้าเจ็ดบวกด้วยเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์คงที่เป็นสิบหกใส่หกครับ หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ สิบหกเมษายนหกห้าครับออกสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองตัวล่างห้าแปดนะครับ เลขห้าครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างมาทั้งแปดทั้งห้าเลย แต่เราเป็นเป็นสูตรของเราดูนั่นแหละจะดูเป็นหลักของหลักสิบก็จะเป็นเลขห้าเข้ามา ต่อมาสิบหกเมษายนหกห้าครับเรามาดูสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองตัวล่างห้าแปด เก้าบวกด้วย แปดเป็น เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด นะครับสิบเจ็ดแล้ว สิบเจ็ดบวกศูนย์ครับ สิบเจ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองหกเจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกหกแปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ห้า สองพฤษภาคมครับออกหกห้าแปดหกสี่สอง สองตัวล่างออก ศูนย์เก้านะครับ อันนี้ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับหลุดเป็นครั้งที่ห้า เก็บสถิติเพื่อนำเอาไปเทียบนะ สองพฤษภาคมครับห้า บวกด้วย หนึ่งเป็นหก แต่ผลลบเป็นหกนะหกบวกด้วย ศูนย์คงที่เป็นหกใส่หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบแปดบวกหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบสี่ใส่สี่ นะครับเรียบร้อย นะครับเอาไปเทียบในส่วนของเด่นสิบล่าง นี่เป็นสูตรของเด่นสิบล่างนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับสูตรที่สอง สถิติสิบ ยี่สิบเจ็ดลบห้าครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกัน